สวัสดีครับพบกับแจ็คเช่นเคยกับคลิปรายการสั้นๆดนตรีพอดีคำกับคนบ้าๆบอๆเช่นเคยนะครับ ในคลิปรอบนี้ขออนุญาตมานำเสนอจะนำเสนอเลยขออนุญาตทบทวนกันสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับเสียง brass ในเจ้า New Fantom ที่แจ็คได้เคยใช้ที่แจ็คได้ใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ได้แต่งไว้หลากหลายโทนเช่นกันนะครับไว้เล่นเพลงลูกทุ่งหรือรำวงอะไรเงี้ยสไตล์แบบ โทนอาจจะแตกต่างกัน แล้วก็จะทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่า เจ้า New Fantom นี่ทำมาได้ดีมากเลยกับเสียง brass นะครับ brass section เครื่องเป่าลมไม้ทองเหลืองต่างๆยิ่งในโหมด Super Natural นะครับอย่างที่บอกไว้คลิปที่ผ่านมาว่า Super Natural เนี่ยก็ทำให้เสียงสมจริงและเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นโอ้โหทำมาได้ดีมากนะครับ รู้สึกว่าเล่นแบบได้สบายใจเลยเครื่องดีระบบดีเสียงดีเนี่ยมันก็ยิ่งทำงานง่ายขึ้นในการปรับแต่งทำโทนเสียง brass แต่ละชิ้นแต่ละเครื่องของแต่ละคนหูเราฟังมันก็ไม่เหมือนกันนะเนาะแล้วแต่ว่าสมมุติว่าถ้าตัวเราชอบแล้วโอเคแล้วเนี่ยแต่บางคนที่ฟังอาจจะไม่ค่อยชอบนะครับหรือว่าบางเสียงตัวเรา ไม่ชอบแต่คนอื่นฟังอาจจะชอบแน่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับธรรมดาเนาะเขาเรียกว่านานาจิตตังนะครับ อย่างที่บอกไว้ว่าโอ้โหเสียง brass section นี่เป็นอะไรที่ปรับแต่งยาก มาก ก็ที่ทำคลิปมานี่ก็ถือโอกาสแลกเปลี่ยนความรู้นะครับแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับผิดพลาดอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อย่างว่านะคนชอบมีคนไม่ชอบก็มีเยอะนะครับธรรมดา จริงๆเนี่ยจะมีเยอะแยะมากมายเลยจะก็ ทวนความจำกันสักหน่อยนะครับเผื่อใครคิดถึงเสียงของเจ้า New Fantom นะครับเราหยุดไปนานเนาะหลายเดือนเลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกับคลิปรายการสั้นๆดนตรีพอดีคำนะครับกับคุณบ้าบอเช่นเคยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ